สวัสดีครับผมโน้ตบ้านคนรักรถนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Audi Q8 นะครับตัวล่าสุดเลยนะครับผมรถคันนี้นะครับเลือกมาติดตั้งฟิล์มใสกันรอยกับเราทั้งคันนะครับผมจริงๆผมก็อยากจะเท้าความว่าทำไมลูกค้าถึงเลือกที่จะมาติดตั้งฟิล์มใสกันรอยที่เราเนื่องจาก มันมีร้านเยอะแยะและทำไมลูกค้าถึงจะต้องวิ่งไกลๆมาติดที่เรานะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยนะครับคือเทคนิคการติดตั้งของเรานะครับเราจะเน้นความละเอียดเรียบร้อยติดแล้วต้องดูเนียนเหมือนไม่ติดนะครับไม่ใช่แบบติดไปแล้วนะครับก็คอยมาเก็บงานแก้กันบ่อยๆเด้งอ้าเยอะๆนะครับอันนี้หลายๆที่จะเจอปัญหานี้นะครับหลายๆคนเคยติดฟิล์มกันรอยมาแล้วก็อาจจะไม่อยากกลับไปติดร้านเดิมๆที่มีปัญหานั้นๆนะครับแต่กับของเรานั้นไม่ใช่นะครับมาดูกันนะครับว่าคันนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรมาดูก่อนเลยนะครับ สังเกตนะครับถ้ามองแบบผิวเผินมองจากกล้องอะไรอย่างเงี้ยไกลๆเนี่ยมันก็ดูเงา ดูแบบไม่ออกใช่ไหมครับว่าเอ้ยตรงไหนติดไม่ติดแต่การติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ยเวลาเราดูกันเนี่ยเราต้องดูแบบจ่อๆจี้ๆใกล้ๆนะครับว่างานเรียบร้อยหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่างานเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นขอเท้าความก่อนตัวนี้ติดฟิล์มใสกันรอยนะครับ เป็นรุ่น Luxury Series นะครับของแบรนด์ Armor นะครับซึ่งในแบรนด์ของ Armor เนี่ยมันก็มีฟิล์มหลายซีรีส์มากๆนะครับซึ่งร้านของเราเนี่ยมันก็มีฟิล์มกันรอยติดตั้งทั้งคันเนี่ยมีตั้งแต่ ประมาณ 30,000 บาทไปจนถึงหลักประมาณแสนกลางๆนะครับแต่ลูกค้าท่านนี้นะครับเลือก Luxury Series ราคาติดตั้งทั้งคันนะครับอยู่ที่ 90,000 บาทนะครับวัสดุเป็น TPU นะครับและเป็น base วัสดุที่เป็น UTL ตัวใหม่ล่าสุดเทคโนโลยีใหม่สุดเลยจากโรงงานผู้ผลิตเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีคุณสมบัติคือหนึ่งเลยเป็นรอยขนแมวหายเองได้โดยไม่ต้องรอความร้อนเป็นปุ๊บหายเลย ผิวฟิล์ม เรียบเนียนสวยมากติดไปแล้วทำให้รถเงาขึ้นกว่าเดิมได้อีกประมาณ 30-40% เลยนะครับคือรถเดิมๆมาว่าเงาแล้วใช่ไหมครับรถใหม่หรือเคลือบแก้วมาแล้วก็ตาม ติดฟิล์มตรงนี้ไปเงากว่าเดิมอีกนะครับอ่ะมาดู detail กันนะครับว่าเป็นอย่างไร อ่ะนี่ดูตั้งแต่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับฝากระโปรงก่อนเลยนะครับนี่ ดูนะครับสังเกตจะไม่มีรอยช้ำๆของฟิล์มนะครับ สังเกตเวลาเราไปติดฟิล์มที่อื่นโดยเฉพาะรถสีเข้มเราจะเจอคนที่ติดตั้งแล้วยังเทคนิคการติดตั้งไม่พอจะเห็นตรงนี้ เหนือไฟหน้า ทั้งสองข้าง จะชอบเป็นฟิล์มแบบเป็นรอยช้ำๆเนื่องจากฟิล์มมันโค้งแล้วเวลาเขารีดฟิล์มมาเนี่ยเขาเหลือพอเหลือฟิล์มปุ๊บเนี่ยเขาก็พยายามฝืนลงฝืนลงฝืนลงแล้วค่อยพับตรงนี้มันก็จะเป็นรอยช้ำของเราเนี่ยนะครับไม่มีนะครับไม่มีเลยนะครับบอกเลยว่าเนียนสุดๆและยิ่งสีดำเนี่ย มันเป็นตัววัดกันอยู่แล้วว่าใครติดออกมาดีไม่ดีนะครับมาดูกันต่อนะครับชิ้นต่อไปพวกชิ้น detail ครับกันชนหน้า กันชนหน้าเป็นอะไรที่ชิ้นประกอบงานค่อนข้างเยอะมีการบิดกันรัดกันดึงเยอะอ่ะมาดูตรงนี้กันนะครับ นี่นะครับนี่อย่างตรงนี้นะครับชิ้นเล็กๆนะครับติดเรียบร้อยนะครับ การติดตั้งเนี่ยมันจะมี 2 เทคนิคด้วยกัน คือ ติดแบบ freehand คือเอาฟิล์มมากางแล้วก็กรีดบนนี้นะครับ แบบนี้นะครับจะเป็นเทคนิคการติดตั้งแบบเก่านะครับ ซึ่งจะทำให้ฟิล์มเนี่ย เส้นไม่ค่อยตรง แล้วก็ 2 กรีดไม่ดีช่างไม่เก่งอาจจะทะลุเข้าเนื้อได้นะครับผม ของเราเนี่ยตัดด้วยซอฟต์แวร์นะครับ ทั้งคันแต่บางจุดนะครับที่มันมีการรัดการโค้งเยอะๆมันก็มีการเผื่อฟิล์มไปแล้วค่อยไปกรีดเก็บซ้ำที่หลังนะครับของเราจะเป็นแบบ semi นะครับก็คือมีแบบทั้งคันนั่นแหละแต่ก็มาเก็บซ้ำเพื่อให้ขอบมันชิดและสวยที่สุดนะครับ detail เห็นไหมครับ มองไม่ออกเลยนะครับผมไฟหน้าติดนะครับไฟหน้าเนี่ยติดเนี่ยช่วยกันหินด้วยกันเหลืองด้วยในระยะยาวนะครับผม กันชนชิ้นเดียวเซ็นเซอร์ต้องเว้นตัดไว้นะครับถ้าไม่เว้นตัดไว้นะครับเวลาติดทับไปมันจะเป็นอากาศสีขาวนะครับ ซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อชิ้นเล็กๆตรงนี้ติดหมดเลยนะครับ ไม่มีรอยต่อเลยนะครับชิ้นอย่างนี้ไม่ต่อเลยนะครับชิ้นเดียวตลอดแนวเลยนะครับ ตรงไหนอีกดีมาดูด้านข้างดีกว่านะครับนี่ ฝากระโปรงนะครับตามมุมๆเราจะเห็นบางที่นะครับจะแบบบากตามมุมๆตรงนี้ บากตรงมุมๆตรงนี้คือจะเห็นแบบฟิล์มมันบากขึ้นมานะครับบากบางคนก็บากสวยบางคนก็บากไม่สวยของเรานะครับ ขอบเราไปบากอยู่ข้างล่างเลยนะครับบากมินๆเลยถ้าไม่เอามือจับอย่างเงี้ย เราจะไม่ค่อยเห็นขอบฟิล์มเลยนะครับทุกมุมนะครับเราจะพยายามบากข้างล่างยกเว้น รถบางรุ่นมันบากแล้วมันไม่อยู่เราถึงอาจจะขยับขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับคือทำให้มันดูเนียนที่สุดนะครับ มาดูกันนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยเราพับได้ทุกมุมนะครับส่วนแก้มเนี่ยเราพับมุมนี้ได้เพราะมันมีช่องว่างช่องไฟเยอะแต่ตรงนี้เราจะใช้เกาะนะครับนะขอบฟิล์มดูใกล้ๆนะครับไม่เห็นเลยนะครับเราเกาะชิดเลยนะครับเกาะชิดแต่เราไม่ได้ยัดเข้าไปในร่องนะครับเพราะการยัดเข้าไปในร่องเวลาเราใช้ไปสักระยะหนึ่งในร่องมันจะกระดกออกมาแล้วมันจะเป็นขอบฝุ่นสีขาวหมดเลยตรงนี้ไม่ควรยัดยัดไปวันนี้อาจจะสวยผ่านไปสักเดือน2เดือนมันจะดำครับ ตรงพวกนี้นะครับไม่ควรยัดแต่ควรจะชิดนะครับแล้วก็เถิบเข้ามาสักประมาณ1มิลลิเมตรจะสวยนะครับตามพวกนี้นะครับ เราติดให้หมดนะครับมาดูนี้บ้างนะครับนี่นะครับตัวเสา A นะครับลากไปถึงเสา C นะครับชิ้นเดียวไม่มีต่อนะครับ piano black ตรงนี้เป็นรอยง่ายมากเพราะมันไม่ใช่สีรถ มันไม่ใช่แลกเกอร์มันเป็น piano black เป็นพลาสติกขัดเงาตรงนี้ต้องติดสำคัญมากๆนะครับกระจกมองข้างรถรุ่นนี้โชคดีอย่างคือมันไม่ได้โค้งเยอะมันสามารถติดชิ้นเดียวได้นะครับโดยไม่ต้องมีฟิล์มมาล็อกหัวล็อกท้ายคือร้านของผมนะครับเวลาติดฟิล์มไปแล้วเราจะไม่ค่อยเอาเทปมาล็อกนะครับเหมือนเอาฟิล์มใส่กันรอยตัดเป็นเส้นๆมาขนาดเท่านิ้วก้อยแล้วมาล็อกนะครับถ้าเราเลี่ยงได้เราจะไม่ล็อกยกเว้นตรงนี้มีโอกาสเด้งอ้าสูงเราถึงจะล็อกนะครับแต่ก็คันนี้ไม่มีล็อกเลย ไม่มีล็อกแม้แต่จุดเดียวเลยนะเพราะว่าอยู่ที่ช่างการติดตั้งถ้าช่างติดตั้งแล้วจัดฟิล์มดีจัดระเบียบของฟิล์มได้มันไม่ต้องล็อกครับแต่บางรุ่นเนี่ยมันโค้งเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะต้องล็อกบ้างรุ่นนี้ไม่ต้องล็อกเลยประตู ประตูนะครับไฮไลท์คืออะไร ผมไม่มีการต่อฟิล์มนะครับ ตรงใต้นี้มือดึงไม่มีการต่อนะครับ เพราะเราถอดมือดึงเลยนะครับ ต้องชำนาญนะครับ ก็ขันน็อตปลดออกมา ดึงมือดึงออกมาเลย แล้ววางฟิล์มเข้าไปเป็นแผ่นเดียวนะครับ ติดเสร็จแล้วค่อยเอามือดึงประกอบกลับเข้าไป เวลาเราล้วงเล็บมันจะได้ไม่ไปเกี่ยวข้างในรู้สึกสะดุดตึกๆนะครับ ยกเว้นรถบางรุ่นเท่านั้นที่มันรื้อไม่ได้จริงๆ อาจจะต้องมีต่อบ้าง แต่ถ้ารถรุ่นไหนรื้อได้โดยไม่สร้างผลกระทบหรือทำให้รถมีปัญหาเนี่ยผมจะถอดให้นะครับ ถ้ามันถอดไม่ยากต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าถอดไม่ยากถอดให้เลย งานมันจะได้สวยนะ อันนี้ถอดเรียบร้อย ด้านล่างครับ ตรงนี้สเกิร์ตด้านล่างนะครับ ก็สวยงามนะครับ ลงไปนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยติดที่หมดเลย ชิ้นนี้ก็ติด ชิ้นนี้ก็ติดนะครับ ชิ้นนี้มุดลงมาข้างล่างเลยนะครับสวยงาม คือแทบจะไม่เห็นขอบเลยนะครับ มาดูกันตรงนี้ครับ ด้านหลังนะครับ มาด้านหลังแล้วนะครับ ด้านหลัง นี่ ปกติเนี่ยไฟท้ายหลาย ๆ ที่ชอบไม่ติด ก็จะให้เหตุผลว่าติดไปเพื่ออะไร มันไม่โดนหินไม่โดนอะไรอยู่แล้วเอ้ยแต่ผมติดนะครับ เหตุผลที่ผมติดเพราะว่าไฟท้ายเนี่ยเวลาเราใช้เป็นนานๆเนี่ยมันเป็นพลาสติก มันเป็นรอยขนแมวง่ายนะครับ เราต้องคอยมาหมั่นขัดเหรอ มันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะ เราติดไปแล้วเราจะไปเว้นทำไม ผมก็ดาบแบบเพิ่มให้ครับ เพราะแบบจากส่วนกลางมันมาไม่มี ผมก็ดาบให้ แล้วผมก็ติดเข้าไปใหม่ เพื่อป้องกันให้มันไม่เกิดรอยขนแมวนั่นเอง ติดทั้งคันนะครับ ชิ้นเล็กๆน้อยๆติดหมดนะครับ ติดให้หมดเลยนะครับผมนี่นะครับ รุ่นนี้มันเป็นตัวแบบกันชนหน้าเนี่ย มันไม่มีแบบตามส่วนกลางที่ให้มา แบบที่ส่วนกลางให้มาเนี่ย มันเป็นรุ่น RS ตรงไหนที่ผมไม่มีแบบ ผมก็วาดขึ้นมาใหม่นะครับ ผมจะเลี่ยงการใช้คัตเตอร์บนตัวรถนะครับ ใช้คัตเตอร์ให้น้อยที่สุด เอาไว้แค่เก็บงานเท่านั้น แต่จะไม่เน้นแบบกรีดงานบนรถเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้คัตเตอร์นั้นน่ะกรีดเข้าไปในสีรถได้ แล้วมันอาจจะทำให้เส้นเนี่ยไม่ค่อยตรงนะครับ เราใช้คอมตัดกับเครื่องตัดนะดีที่สุดนะครับผมหลังคานะครับ ติดให้เรียบร้อยนะครับ สปอยเลอร์ติดให้เรียบร้อยนะครับ คือขอบลงมาอยู่ในจุดที่มองสวยงามนะครับ และต้องมองระยะยาวด้วยว่ามันจะไม่ขอบไม่ดำไม่เด้งนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้เน้นแน่นชิดทุกจุดเลยบางจุดเนี่ยชิดไปอาจจะสร้างปัญหาในภายหลังได้ ผมก็จะดูแล้วว่าตรงนี้สมควรชิด ตรงนี้สมควรที่จะกระเถิบขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ด้านหลังนะครับ มาดูด้านหลังกัน โลโก้พวกนี้นะครับ ผมแกะออกก่อน แกะออกก่อน แกะออกก่อนนะครับ มีการ mark จุดไว้ก่อนนะครับ เพื่อเวลาเราแปะกลับคืนไปเนี่ยจะได้อยู่ณจุดเดิม แล้ว กาว 3M ที่รองเนี่ยครับ เราก็จะมีการแบบแปะก่อนนะครับ แปะเป็นแพรเลย แล้วเราก็กรีดให้อยู่ในตัวหนังสือนะครับ ไม่ได้กรีดเสมอ เพราะกรีดเสมอเนี่ย เวลาเจ้าของรถเดินมาดูเนี่ย มันจะเห็นแบบกาว 3M ของเก่าเนี่ย เป็นแบบเหมือนรอยกรีดกระยึกกระยัก มันจะดูไม่สวยงาม อันนี้คือดูแล้วเหมือนมาจากโรงงานนะครับ ดูเนียนเลย ดูเหมือนแบบไม่มีการรื้อ แต่เหตุผลที่ต้องรื้อเพราะว่าฟิล์มมันจะได้วางชิ้นเดียว มันจะได้สวยนะครับ ไม่งั้นมันต้องมากรีดเว้นตรงนี้ หรือใช้ซอฟต์แวร์เว้น ซอฟต์แวร์เว้นก็ใช่ว่าจะดี มันก็จะเห็นเป็นขอบฟิล์มดำๆในอนาคต เวลาเราใช้ไปแล้วฟิล์มมันเริ่มเก่า ขอบฝุ่นมันก็จะมาลงอยู่ตามขอบฟิล์มนั่นเองนะครับ ถอดสวยงามกว่า ทำงานง่ายกว่าด้วยนะครับผม ไฟท้ายติดให้หมด ตามช่องพวกนี้ ใส่ฟิล์มให้หมดนะ นี่ ใส่ฟิล์มให้หมดเลยนะครับ ภายนอกเสร็จแล้ว ไปดูภายในกันบ้าง เป็นยังไง ป้าย ภายในกันครับ ติดภายนอกแล้วภายในก็ติดให้ด้วยนะครับแล้วภายในเนี่ยเราติดให้ฟรีถ้าติดภายนอกเต็มคันภายในเราติดให้ฟรีมาดูกันเราติดตรงไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ตรงไหนเป็นสีเงาเราติดให้หมดนะครับสีเงาตรงนี้นะครับตรงที่เป็นสีเงาเนี่ยมันจะเป็นรอยขนแมวง่ายนะครับเราก็จะติดให้แต่ตรงที่เป็นสีไม่เงามันไม่ได้เป็นรอยง่ายยกเว้นไปขูดมันแรงๆตรงนี้นะครับเราจะไม่ได้ติดตรงสีด้านไม่ติดตรงสีอลูมิเนียมไม่ติดพอติดแล้วนะครับสองปัญหาจะตามมาปัญหาแรกนะครับเวลาลอกออกแล้วเวลามันหมดอายุฟิล์มแล้วเราจะลอกออกอ่ะ มันชอบดึงสีหลุดออกมาด้วยเพราะตรงที่มันไม่มีแลกเกอร์อยู่เนี่ยสีมันจะร่อนง่ายกว่านะครับผมนี่คือปัญหาอย่างที่หนึ่งปัญหาอย่างที่สองมันไม่จำเป็นต้องติดครับติดไปนะครับเวลาเราล้วงเปิดหรือล้วงอะไรเนี่ยขอบฟิล์มมันก็จะสะกิดมือสะกิดมือแล้วมันจะทำให้รำคาญและระยะยาวไปไอ้ตรงที่เรามีการใช้งานบ่อยๆมันก็จะอ้าขึ้นอ้าขึ้นอ้าขึ้นเปิดออกมาแล้วไม่สวยงามนั่นเองนะครับแล้วก็จะติดตรงนี้นะครับเวลาเช็ดทำความสะอาดมันจะได้ไม่เป็นขนแมวนะครับอ่ะตรงนี้นะครับมาดูด้านในกัน นี่ครับโอ้โห piano black ทั้งนั้นเลยนะตรงนี้ติดให้หมดนะครับต้องซอฟต์แวร์อยู่แล้วไม่ซอฟต์แวร์ไปกรีดมือบนนี้รถเป็นรอยแย่เลยนะครับทั้งหมดเลยนี่ด้วยนะครับตรงนี้ด้วยนะครับติดให้เรียบร้อยหน้าจอ touch screen มีให้หมดตรงนี้ก็ติดให้ ตรงนี้ติดให้หมดเลยคือเวลาเราเอาของวางเอากุญแจวางมันจะชอบเป็นรอยเนื้อบริเวณตรงนี้ สบายใจหายห่วงได้นะครับติดให้หมดเลยนะครับ ข้างหลังนะมีอะไรบ้างไปดูกันติดตรงไหนบ้างไป ด้านหลังนะครับรุ่นนี้ไม่ค่อยมี piano black เยอะมีแค่ตรงนี้ครับนิดเดียว นิดเดียวนะครับเรียบร้อยดีนะครับบางรุ่นจะมีตรงนี้นะครับตรงแผงแอร์ด้านหลังถ้ามีเราติดให้เรียบร้อยหมดนะครับ เพราะฉะนั้น protect ภายนอกแล้วภายในก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายอย่างไรมีฟิล์มซีรีส์รุ่นไหนบ้างไปฟังกัน แล้วมาสรุปกันนะครับว่าของเรานั้นมีฟิล์มซีรีส์ไหนบ้างราคาช่วงราคาเป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะมาเริ่มกันที่ตัวที่เราขายดีก่อนเลยครับในบรรดาติดเต็มคันติดเต็มคันเนี่ยถ้าใช้งานปกติไม่ได้เน้นแบบซิ่งสายซิ่งอะไรมากนะครับผมจะแนะนำเป็น Luxury Series จาก Armor นะครับ Luxury Series Armor นะครับมีจุดเด่นนะครับก็คือ1เลยความหนาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ190 ไมครอนอย่างที่2นะครับเป็น TPU TPU มีเยอะแยะมีตั้งแต่หลัก 3-4 หมื่นก็มีแล้วก็ TPU ได้แล้วแต่ TPU ของ Luxury Series ได้ base วัสดุแบบใหม่นะครับเป็น UTL ใสกริบนะครับมีความโปร่งใสสูงนะครับติดแล้วสีไม่เพี้ยนติดรถสีดำสีดำฉ่ำขึ้นติดรถสีขาวไม่เพี้ยนดูขาวเหมือนเดิมไม่อมเหลืองไม่อมฟ้าไม่อมเทานะครับใช้ไปจนหมดการรับประกัน4 ปีนะครับลอกออกไม่สร้างปัญหาในภายหลังอย่างแน่นอนไม่เหมือนฟิล์มถูกครับ TPU ถูกๆใช้ไปสัก3 ปี 4 ปีฟิล์มมันจะดูเก่าโทรมมากแล้วเวลาตอนลอกออกมันอาจจะสร้างปัญหาให้กับสีรถที่เราปกป้องก็ได้นะครับผมเอฟเฟกต์สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับ Luxury Series นะครับก็คือ1เลยนะครับเป็น Oleophobic Effect เวลาเป็นพวกรอยคราบสกปรกต่างๆจะล้างทำความสะอาดง่ายคราบสิ่งสกปรกจะไม่ค่อยฝังลงบนสีฟิล์มนะครับมีความแข็งแกร่งมากกว่าเคลือบแก้วอย่างที่2นะครับเป็นรอยขนแมวนะครับ หายเองได้ไม่ต้องรอความร้อน บางที่นะครับเป็น TPU แต่เป็นเทคโนโลยีเก่าที่จะต้องใช้ความร้อนในการทำให้รอยขนแมวหาย ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ หายทันที เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เห็นรอยขนแมวบนสีรถของคุณเลยนะครับ ถ้าเป็น Luxury Series ขึ้นไปนะครับผม แล้วนะครับราคานะครับ ราคาถ้าเป็นรถไซส์อย่างนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 90,000 บาทนะครับ ตอนนี้ผมก็จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับ มีส่วนลดให้นะครับ ก็ลองสอบถามกันมานะ แต่ณเดือนนี้นะครับในคลิปนะครับมีส่วนลดให้ 10%นะครับ จาก 90,000 ก็ลดไป 10%นะครับ ภายในติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้ Piano Black ทั้งหมดนะครับ รวมถึงบริเวณที่เป็นหน้าจอให้ด้วยนะครับ ก่อนติดตั้งฟิล์มใสกันรอยภายนอกเรามีการขัดเคลือบเซรามิกให้ก่อนนะครับ คุณไปเคลือบแก้วมาแล้ว เราต้องขัดทิ้งแล้วค่อยติดฟิล์มใหม่ เพราะว่าบางทีเราเคลือบมาเนี่ย แล้วเวลาเราทำความสะอาดผิวไม่ถึงเนี่ย เวลาเราติดไปมันจะกลายเป็นเหมือนมีเม็ดฝุ่นเล็กๆน้อยๆ เราต้องขัดก่อน พอขัดปุ๊บสิ่งที่คุณเคลือบมาก่อนหน้านี้ คือโดนขัดทิ้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าตั้งใจจะติดฟิล์มใสกันรอยแล้ว แถมที่ศูนย์เคลือบแก้วอย่าเอามาเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลยครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องขัดเคลือบให้อยู่แล้ว แล้วค่อยติดฟิล์มที่หลังนะครับ แต่ถ้าบอกว่าเอ้ยขับรถอยากได้ทนทนกว่านี้ อยากได้ฟิล์มที่หนากว่านี้ protect ได้ดีกว่านี้ อัปเกรดเลยครับ เป็นรุ่น Diamond Series นะครับ Diamond Series จะเหมือนกับ Luxury Series เทคโนโลยีเหมือนกันหมด ต่างกันที่ความหนา Luxury Series 190 ไมครอน ส่วน Diamond นะครับ จะเป็น 215 ไมครอนนะครับ อายุการใช้งานก็จะนานขึ้นไปอีก Luxury Series รับประกัน 4 ปี Diamond รับประกันให้ 5 ปีนะครับผม แล้วก็มีตัวท็อปสุด ตัวท็อปสุดคือหนาพิเศษเลยครับ 250 ไมครอนครับใครที่ขับรถเร็วๆ แล้วแบบโดนหินกังวลว่ามันจะฉีกขาดง่ายนะครับ เข้าไปตัวหนาสุดเลย แต่ตัวหนาสุดนะครับ มันก็มีข้อจำกัดนิดนึงนะครับ ขอบฟิล์มบางจุดอาจจะชิดมากไม่ได้ บางจุดถ้าพับแล้วมันเหลือแบบจุดมันเกาะได้น้อยเนี่ย มันก็จะชอบเด้งอ้าง่ายนะครับ แล้วจุดไหนที่มันแบบตามขอบพวกนี้ที่มันพับไม่ได้นะ มันก็อาจจะเห็นขอบฟิล์มชัดกว่ารุ่น Diamond หรือรุ่น Luxury นะครับ เพราะฟิล์มมันมีความหนาแบบเป็น layer ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ มันก็จะเห็นขอบฟิล์มชัดกว่านั่นเองนะครับ แต่การปกป้องบอกเลยว่าดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับ ราคานะครับ Luxury Series ก็ประมาณ 8-9 หมื่นไม่ข้ามแสน ถ้าเป็นรุ่น Diamond ก็อยู่ประมาณแสนต้นๆ ถ้า Diamond Extra อยู่แสนกลางๆครับผม การรับประกันนะครับ Luxury 4 ปี Diamond 5 ปี Diamond Extra 6 ปีครับผม ติดเสร็จแล้ว ใช้จนหมดอายุฟิล์มแล้ว กลับมาลอกใหม่ ลอกให้ฟรีครับผมสำคัญสุดท้ายนะครับ คนที่จะติดฟิล์มใสกันรอยนะครับ ถ้ารถสีเดิมทั้งคันไม่เคยผ่านการทำสีปลอดภัย 100%แต่ถ้าใครเคยทำสีมานะครับ แล้วมาติดฟิล์มใสกันรอย คิดไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าตอนลอกฟิล์มออกมีโอกาสที่สีรถอาจจะหลุดตามออกมาได้ในส่วนที่ทำสีนะครับ ถ้ามีรถรุ่นไหนสวยๆ เท่ๆ แล้วมาทำงานอย่างนี้ เดี๋ยวเราพามารีวิวกันอีกครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ